สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพาะอะโวคาโด นะ นี่ หลายคนยังไม่รู้นะว่าเพาะยังไง เนี่ยเอาเม็ดมาฝังไว้ เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย เอาเม็ดมาฝังไว้ แล้วเขาก็จะงอกมาแบบนี้ อันนี้หลายงอกมาหลายกิ่งหลายต้น เห็นไหม พาเดี๋ยวก่อน อุ้ยวิตามินอีเยอะแยะแต่แปะเป็นลม วิตามินอีเยอะมาก มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ก็ช่วยป้องกัน โรคมะเร็งได้เป็นอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะ เดี๋ยวมันไม่ยากหรอกเห็นไหมอันนี้ท้ายเขา เห็นไหมเนี่ยท้ายนี่คือตูด เราก็แล้วแต่ใครจะไปกินยังไงนะก็ผ่าอย่างนี้นะ ผ่าแบบนี้ แล้วก็แบะออกเห็นไหมอุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ยเห็นปะ แล้ว เห็นท้ายไหม เห็นเม็ดแบบนี้ไหม แงะออกมา เห็นปะ เห็นไหม นี่คือส่วนที่ เราจะเอาฝัง ส่วนนี้นะส่วนนี้นะที่เราจะเอาฝัง ไอ้ตัวเนี้ยคือที่เขาจะแตกออกมาเห็นรอยไหม เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นทำแบบนี้บางคนเขาจะเอาไปแช่น้ำจนรากงอก แต่ของเรานี่จุ่มแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะวางแบบนี้ นี่วางแบบนี้เลย นี่ด้วย อันนี้ เอาส่วนท้ายนี้นะเห็นไหมส่วนท้ายนะ จะลอกเปลือกออกก่อนก็ได้แล้วแต่ คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะใช้ความชื้นเดี๋ยวเขาจะแตกออกมา กิ่ง รากจะงอกตรงนี้แล้วเขาก็จะแตก ตรงนี้จะปริออก เนี่ยเราจะ คือ เราปล่อยไว้ให้เขาแตกของเขาเอง ก็ได้ หรือเราจะตัด ตรงนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีรอยแยกมาแล้วใช่ไหม เราจะตัดออกก็ได้นะ แต่เราชอบให้เขาแบบเบ่งออกมาเองไง เขาจะได้แบบแข็งแรงหน่อยใช่ไหม แล้วก็วางแบบนี้ เนี่ย ได้สองแล้วได้สองแล้วฮะ เนี่ยยังไม่รู้จะไปปลูกตรงไหน นะ พวกเรานี่เพาะขยันเพาะนะ ป๊าเราซื้อมากิน เนี่ย เฮ้ยฟิง ฟิงขุดหาอะไรลูกฟิง ขุดอะไร ขุดหาสมบัตินะจ๊ะลูก เนี่ยทำแบบนี้นะเพราะบางคนเขาไม่รู้นะว่าเพาะยังไง เห็นไหมนี่ท้าย เราก็ปอก กินไม่หมดก็เอาไปแช่ช่องฟรีซได้นะจ๊ะทุกคน วิตามินอีเยอะ เห็นไหมเนี่ยเขาเริ่มแก่แล้วนี่รอยแตกเห็นรอยแตกไหม เห็นปะเนี่ย เขาเตรียมที่จะงอกแล้วนะ เห็นปะ อุ้ย นี่ รอยแตกรอยปริแบบเนี้ยเตรียมงอกแล้วเพราะฉะนั้น เอาไว้กิน อุ้ยน่ากินจังเลยหลายคนกินไม่เป็น นี่ อันนี้ จุ่ม วางไว้แบบนี้ รดน้ำเช้าเย็นนะ เพราะเขาใช้ความชื้นบางคนก็เอาไปจุ่มอะไรป่ะเอาไปแช่ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่แล้วก็พรมน้ำ หลายคน เนี่ยเวลากินแบบไหนบ้างตักแบบนี้อุ้ยน่ากินแต่เรา กินไม่ได้นะเพราะว่า เราตักให้ดูเฉย ใครจะไปผสมน้ำผึ้งก็ได้ มันอร่อยเนี่ยวิตามินอีเยอะมากเลย เรากินไม่ได้เพราะมันเลยเวลา ของเราไปแล้วเราทำ IF เราจะกินได้ตอน 8 โมงเช้าถึงเที่ยง เราทำ 5/19 ไง ควบคุมน้ำหนัก ไม่ให้น้ำหนักเพิ่มเพราะว่า อันนี้ก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะเนี่ย สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี เพราะถ้าเราน้ำหนักเยอะข้อเข่าเราจะเจ็บ เข้าใจคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะ เพราะฉะนั้นแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ปวดแล้วเรานั่ง เรากินพวกอะไรบ้าง กินพวก วิตามิน แล้วก็ อะไรนะ น้ำมันงา บำรุงข้อเข่าได้เป็นอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้เราไม่ปวดเข่าแล้ว แต่มีข้อแม้ว่าห้ามน้ำหนัก ขึ้น เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาตักแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น เนี่ยสามารถตักและแช่ช่องฟรีซได้เลยเนี่ยโอ้ยน่ากินเชียว บางคนเขาก็เอาไป ใส่ น้ำผึ้งแล้วก็กิน หลายคนก็ชอบมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากอะโวคาโดเยอะนะ นี่ วางไว้ก่อน แค่นี้แล้วก็รดน้ำ ง่ายมากเห็นป่ะ เขาจะใช้ รากเนี่ยเขาจะงอกประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยเขาจะงอก เขาจะเริ่มเป็นเส้นเล็กๆแล้ว ต้องรดน้ำเขาทุกวัน เขาใช้ความชื้น นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะได้อะโวคาโด แล้วจะไปปลูกตรงไหนเนี่ย <laughs> อุ้ยตายฟิง ฟิง ดู มันว่าขุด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 แล้วมันนอนเฉยอุ้ยจะอาบน้ำไปนี่ เห็นอะไรไหมจ๊ะ เดี๋ยว เห็นอันนี้ไหมนี่ไหมเห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม นี่คือย่านางที่เราตัดกิ่งปักชำนะ เราก็เราเอามาเสียบไปด้วยอันนี้คือรากเดินแล้วนะย่านางที่เราตัดกิ่งปักชำเนี่ย นี่คือรากเขาเดินแล้วเพราะเขาแตกยอดแล้วไงถ้ามีการแตกยอดแตกใบอ่อนแบบนี้คือรากเดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยกิ่งพวกนี้ที่เห็นเนี่ย เราเอามาปักไว้ไงเนี่ยเดี๋ยวก็แตกยอดแตกใบเนี่ย แล้วเราก็เอาอะโวคาโดเอาเม็ดมาจิ้มไว้มาจุ่มไว้ เนี่ยแตกมางามเลยเห็นป่ะนี่ด้วย เห็นป่ะ แล้วเราก็เอากิ่งของมะตูมแขกมาทิ่มไปด้วยอันนี้ก็รากเดินแล้ว มะตูมแขกตัดกิ่งปักชำติดนะ หลายคนยังไม่รู้ เนี่ยเรามาทำให้ดูเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าจะเอาหัวลง เอาตรงไหน ลงอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่รู้ เราทำคลิปให้สำหรับคนที่เขาไม่รู้นะ แบบนี้ง่ายๆเลย เนี่ยแล้วก็รดน้ำเขาเช้าเย็นนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกจะงอกออกมา ตามรอยแตกเนี่ย ช่วงหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะเพาะนู่นปักชำนี่ ปักชำพืชต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นไม้อะไรแบบเนี้ยอย่างเนี้ยกิ่งของ ย่านางเนี่ยตัดเป็นกิ่งแบบด้วนๆแบบนี้มาเนี่ยแบบนี้นะ เดี๋ยวเรา ถอดก่อนดีกว่า พอดีใส่ขาตั้งกล้อง เอาออกก่อน เนี่ย เห็นไหม เราตัดกิ่งเนี่ยยังเขียวๆอยู่เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบอ่อน เนี่ยเริ่มแตกใบอ่อนใช่ไหม เราเคยทำคลิปไปแล้วอ่ะตัดกิ่ง ย่านางปักชำ ตัดใต้ข้อนะ เวลาจะตัดกิ่งปักชำให้ตัดใต้ข้อ ตัดใต้ข้อใบ ตัดใต้ข้อใบนะ ตัดใต้ข้อใบเสร็จแล้วก็ จุ่มลงไปในดินแล้วก็กดดินให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้าทำแบบนี้ เนี่ยลองดูถ้าไม่ติดก็ปักใหม่เพราะเราไม่มีโอกาส รู้ว่ากิ่งไหนจะสมบูรณ์ เราไม่มีห้องแลบ เข้าใจใช่ไหม ปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่ให้มันแบบปลูกแบบง่ายๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพองอกเสร็จ เราจะไปปลูกหม่องไหนอ่ะ <laughs> ผู้บ้าปลูกผีบ้า ปลูกเสร็จก็ไม่รู้จะไปปลูกหม่องไหนดูขึ้นมาตั้งหลายต้นแล้วเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวกันนะ เนี่ย ดูสิ งอกมา เดี๋ยวถอนให้ดู โอ้ย โอ้ย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เนี่ยรากเขาจะ อุ้ยรากลงลึกแล้วนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย รากลงลึกละ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ได้3ต้นเลยนี่ ดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวจะเอาไปปลูกหม่องไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมรากเขาแข็งแรงมากเลย เนี่ยเวลาปลูก คือสำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยจะดีมากเลยรู้ป่ะ อะโวคาโดเนี่ยปลูกได้อะจะดี สวยดีเนาะ แข็งแรงดีจังเลยเนี่ยเห็นป่ะส่วนมากเราก็จะใช้น้ำหมักอะ น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อะไรแบบเนี้ย จะเอาไปจุ่มหลังบ้านดีไหม จุ่มไว้เนี่ยรากเขาเยอะแล้วไง ยัง เดี๋ยวก่อน เนี่ยรากทะลุแล้วจริงด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่ถือว่าเขาแข็งแรงมากแล้วเนี่ย รากทะลุเรียบร้อยอันนี้ทะลุยังไหนเบิ่งดิน่าจะทะลุแล้วล่ะเพราะว่ารากของอะโวคาโดเนี่ยค่อนข้างจะแบบ นั่นไงเยอะแล้วเห็นไหม นี่คือรากของต้นอะโวคาโดนะไม่ใช่รากของย่านางนะ เอาไงดี เอาไปจุ่มไว้หลังบ้านฮะ เดี๋ยวก่อน สู้กันต่อไปนะจ๊ะ อันนี้เพิ่งจะให้น้องชายไป น้องชายยกไปเลย ของน้องชายเขาเป็นน่าจะเป็นเพลี้ยลง เพราะว่าใบไหม้ใบเหี่ยว พวกเพลี้ยไฟอะไรแดงอะไรเงี้ย ก็เลยยกให้ทั้งตะกร้าเลย สมุนไพรอารมณ์ดี อันนี้ของน้องยาที่ซื้อน้องยาเนี่ยต้นละ10 บาทนะ อันนี้หางกระรอก ภูพาน ถามว่าเราได้เด็ดไปใช้หรือยังเรายังไม่เคยกินเลยนะ นี่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะจ๊ะ คือเรายังไม่เคยเด็ดไปกินเลยนะเนี่ย ว่าจะลองก็ยังไม่ได้ลองสักที เห็นจริงๆเราต้องการอยากได้มาหมักกับกระท่อม มันช่วยบำรุงพืชผักได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นดอกก็น่าจะช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะมันมีสารเบื่อเมา ใช่ปะล่ะ ถ้าเป็นพวกดอกเอามาหมัก สามารถไล่แมลงได้นะเราว่า เมาแล้วครับท่าน เห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ยคือรากเดินเรียบร้อยแล้วนะย่านางทำกันไปนะจ๊ะทุกคน คือลงคลิปรัวๆเข้าไป คลิปสั้นสลับคลิปยาวไป ลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจยอดวิว ลงแล้วก็ออกไปทำภารกิจ มีงานอะไรทำก็ไปทำเลย แล้วค่อยมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ซึ่งแต่ละคนก็ภารกิจเยอะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ขอให้ขยันลงคลิปที่ช่องตัวเองไปเรื่อยๆ หลายคนเปิดช่องมาก็ไม่ได้แบบคิดจะเปิดสร้างรายได้นะ แต่ก็มีคนมากดติดตามเต็มไปหมดเลย คนที่มากดติดตามก็คือคนรักการปลูกเนี่ยคนชอบการปลูก เพราะอะไรวะสาเหตุที่กดติดตามที่มีคนมากดติดตาม เพราะเขาลงคลิปบ่อย ลงคลิปบ่อย คลิปเขาเยอะ ช่องมันเลยลอยตัวไปเตะตาคนรักการปลูกมากดติดตามไง เนี่ยแหละ เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากเลยอะ่ะ เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปวิ่งตามหาทรัพย์เลยอะ่ะ ค่อยๆทำไปนะ สวัสดีสาวน้อย สาวน้อยทำสวน เสียงดี ดูอ้อยดิ ดูอ้อยดำสาวน้อย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ โตดีไหม เริ่มโตนะเนี่ย นู่นลำใหญ่เลยนู่นน่ะ นี่ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ ใครสนใจพืชผักต่างๆอ่ะลองไปทักหาดู นี่ต้องเอากาบออก นี่ลำใหญ่ไหมล่ะ ลำใหญ่ เห็นไหม เดี๋ยวกัน เอากาบออก เดี๋ยวเขาจะนั่นเองอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะ ทิ้ง เวลาเขาโตแล้วกาบเขาก็จะแบบกรอบ หลุดมาเอง อันนี้ก็อย่าทิ้งอันนี้เดี๋ยวไปทำปุ๋ยหมัก กองไว้ก็ได้เห็นป่ะเห็นนะ หวานอ้อยดำสรรพคุณทางยา เยอะ เดี๋ยวก่อนให้ดูนี่ ข้าวตองภูข้าว ของน้อง ช่องเกษตรพาเพลินนะน้องยานะ เนี่ยเริ่มโตแล้วนะ เริ่มโตแล้วเดี๋ยวก็ต้องหาหม่องให้น้องยา ต้องหากระทงกระถางนะ ปลูกในกระถางนี่แหละ วันที่เราทำ โรยพริกไปเห็นป่ะ มันก็จะมีนกมาจิกกิน ทีนี้รออย่างเดียวเลยรอให้เขาย่อยสลาย แล้ว เปลือกถ้า ตัวไหนที่งอกมาจากเปลือก แสดงว่าแข็งแรง แข็งแรงเลยแหละ เพราะฉะนั้นพริกอ่ะ โรยไว้รอให้ย่อยสลาย แล้วก็สาร เผ็ดร้อนนี่ช่วยไล่แมลงอีกต่างหาก อยู่ใกล้ๆไม่ได้นะเผ็ดร้อนนะหนี โรยไว้อย่างนี้แหละ บางคนบอกว่าทำไมปลูกแบบนี้อ่ะปลูกแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไอ้นั่นเองอ่ะ นี่ อันนี้ น่าจะเป็นกิ่งของเคลใบหยักนะเอามาทิ่มไว้เนี่ย ติดหนึ่งกิ่ง ตัดกิ่งแล้วเอามาทิ่มไว้เนี่ยเคล อันนี้คือ เราเก็บไปกินแล้วแมงลักเด็ดยอดปักชำได้ เนี่ยตัดกิ่งปักชำได้ ฟูหมักคุณณัฐวุฒิก็งามงามอาเฮียเก็บไปกินเรื่อยเลยป้าเราก็จะเก็บผักไปกินประจำอยู่แล้ว ปลอดสารพิษนะ เก็บกินเนี่ย ได้อย่างมีความสุขเลยอะ เดินเก็บกินทุกวัน ร่างกายมนุษย์เรามันก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่ ชีวิตเรามันจะเสื่อมถอยอวัยวะ ต่างๆร่างกายของพวกเรามันก็เสื่อม ไปตามกาลเวลานะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอะ ใช่ไหม เป็นสิ่งมีชีวิตไง ทุกอย่างมันก็ต้อง เสื่อมไปตามกาลเวลา แต่พวกเราก็สามารถที่จะชะลอการเสื่อมลงได้ด้วย การดูแล การกินอาหาร ที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย นะไม่รับอาหารที่มีสารพิษเจือปน อะไรแบบนี้แล้วยิ่งอายุมากๆกินให้น้อยลง เน้นผักผลไม้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรา ชะลอ ความชรา ชะลอความเสื่อมของร่างกายได้บ้าง พอกินอาหารดีๆออกกำลังกายร่างกายก็จะมีภูมิต้านทาน ใช่ไหม มันก็ช่วยชะลอการเกิดโรคได้เป็นอย่างดี เหมือนไอเนี้ยวิตามินซีเยอะก็ไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เป็นอย่างดี นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ควักกินมันจะมันๆอร่อย บางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่ เนี่ยเขาจะแทงออกมาแบบนี้เห็นไหมเห็นนะ เขาก็จะแทงออกมาจากไอ้รอยแตกรอยแยกนี่แหละ แข็งแรงเลยแหละ อันนี้โดนกินไปหน่อยหนึ่ง แหว่งไปนิดไม่เป็นไร สวยงามมาก มีตั้งหลายต้นแล้วทำไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้จะไป หมกไว้หลังบ้านดีไหม เดี๋ยวไปขุดไว้หลังบ้าน รากแข็งแรง คือแข็งแรงทุกต้นนะเนี่ยเพราะรากมันทะลุแล้วอีนี่ มันไม่มีที่ มันเต็มไปหมดแล้วอะ คือเป็นคนชอบแบบเพาะนะ มีเม็ดอะไรกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเม็ดอะ ชอบจะมาเพาะดูดินี่ของน้องบีนะเนี่ยหูนี่ตอนแรกขึ้นมาเยอะนะไอ้ที่ทำ เพาะเมล็ดแตงกวาจากผลสดอะ ที่เมล็ดเขางอกอยู่ข้างในอะถ้าใครจำได้อันนี้ตอนแรกงอกเยอะนะ โดน หอยพี่หอยกินไปเยอะแต่นู่น อันนี้ก็รอด เราเอาเปลือกไข่มาใส่ เนี่ยเดี๋ยวค่อยอัปเดตเดี๋ยวค่อยอัปเดต ของน้องบีใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน ก็ตอนนี้ น่าจะหายกันหมดแล้วล่ะติดโควิดกันหมดเลย น้องบีน้องบิ๊กน้องบีม แต่ก็ไม่มีอาการรุนแรงก็เป็นกำลังใจให้แม่ก็โอเค พวกเราทุกคนนะเนาะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกิดแก่เจ็บตายโรคภัยไข้เจ็บ มันหนีกันไม่ได้มัน หนีกันไม่พ้น เป็นก็รักษา ดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แค่นั้นเองพวกเรา คนทำช่อง YouTube นะเหมือนคนทำงานหาเงินจริงๆนะ คือต้อง ลงคลิปขยันลงคลิป เราเป็น partner ไง เราก็ต้องขยันลงคลิป คลิปทุกคลิปก็มีเหรียญ ถึงจะยังไม่ผ่านกฎแต่คลิปที่ลงไปน่ะอนาคตมันก็เหรียญเข้าอยู่ดีตอนผ่านกฎ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมก็ถ่ายเข้ามาเนี่ยถ่ายกันตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกนะนี่เริ่มเพาะเมล็ด พอโตมาหน่อยก็นี่เลย อัปเดตเลยแบบเนี้ย แล้วก็โตไปอีกหน่อยอัปเดตเลยค่อยๆถ่ายมีคลิปให้ลงทุกวันเลยพวกเราเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยถ่ายวันละคลิป เนี่ยคลิปสั้นนะถ่ายไป คลิปสั้นสลับคลิปยาวอย่างที่บอกอะคลิปสั้นมันก็ตามซับมาให้เราไง คลิปยาวก็เติมชั่วโมง แล้วก็คลิปยาวก็ เหรียญก็ขึ้นดี ไปดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวฝึกร้องเพลงนี้ก่อน ฝึกท้ายๆคลิปไม่ค่อยมีใครแบบได้ยินเท่าไหร่ กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จ พระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสกนิกรทั่วล่า ต่างก็มาขอ พร ธนบุรียังมีลูกนี้คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่ง มาวาวอน <laughs> แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่ จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่หวนมา เนาะพอละติดลิขสิทธิ์ กำลังฝึกร้องอยู่ฝึกหลายรอบด้วยฝึกจนเสียงแหบอ่ะ ก็จะได้ยินเราร้องเพลงที่เราฝึกอยู่บ่อยๆนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ ให้ความรู้ใหม่ๆพวกเราด้วย คุณณัฐวุฒินวลจันทร์งามจริงๆ ปูหมัก ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้โรยไปทั่วไปแล้วตอนนี้ ไปแล้วสู้กันต่อไปลงคลิปรัวๆคลิปสั้นสลับคลิปยาวนะจ๊ะ จูงมือเติบโตไปด้วยกันอนาคตข้างหน้าเศรษฐกิจดีเราก็จะมีเงิน ใช้ในวัยชรา ขยันลงคลิปเถอะเหนื่อยก็พักพักแล้วชาร์จแบตแล้วเอามาใหม่ต่อเลยลุย แค่นี้นะ